สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกับ Easy June อีกครั้งครับ แล้ววันนี้ครับก็ยังอยู่ในโหมดของการพากย์ การเป็นนักพากย์ที่ดี นะครับ การเป็นนักพากย์ที่ดีต้องมีการบ้าน นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำการบ้านเลย การบ้านคืออะไรครับไหนลองบอกพี่สิครับ บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องไปฝึกพากย์เยอะๆสิวะนั่นคือการบ้าน ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ก็อาจจะใช่ แต่ การบ้านที่พี่จูนกำลังจะให้นี้ ถือว่าเป็นลายแทงเลยนะครับ เข้าไปสู่ขุมสมบัติเลย นั่นคือการดูครับ และการดูนี้ก็มี2อย่าง ดูอย่างแรกครับคือการดู รุ่นพี่ ว่าเขาทำงานกันอย่างไร จะไปหากันจากที่ไหนครับ ก็ไปหากันจากในมือถือแพลตฟอร์มหรือว่า YouTube เยอะแยะเลยครับ และลายแทงที่พี่จูนจะให้นั้นคือ หนัง ไม่เลือกประเภท นะครับ ในทุกๆประเภท ในทุกๆชาติพันธุ์ นะครับ ทั้ง ไทยจีนฝรั่งแขกอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ในยุค 80 ถึง 2000 เป็นยุคที่ นักพากย์เฉิดฉายเหลือเกินครับ และนักพากย์ที่ยังเฉิดฉายอยู่ในวงการหลายๆคนตอนนี้ ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ นะครับ ก็ยัง มาจากรุ่นนั้นทั้งนั้น พี่ก็ดูจากพี่ๆเหล่านี้แหละครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ได้อะไรจะได้อะไรจากการดูตรงนี้ การดูแบบนี้ครับ เป็นการดูแบบเพื่อวิเคราะห์ ดูว่าเขาให้ น้ำเสียง เนื้อเสียง ลีลาอย่างไร ในบริบทต่างๆนะครับ ในทุกๆหลากหลายอารมณ์มากเลย คำตอบเหล่านั้น ที่น้องๆอยากได้ มันอยู่ในนั้นทั้งนั้นครับ เราตอบตัวเองได้ ว่าเราชอบแบบไหน ทุกคนชอบไม่เหมือนกัน และจะมีแนวทางที่ไม่เหมือนกัน นั่นคือ เหตุผลที่พี่บอกว่าให้ดู และพี่ไม่สอนว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างโน้น มันคืองานศิลปะน้องๆหลานๆมีสิทธิ์ที่จะขีดเขียน และวาดเอง สร้างความสุขให้กับคนดูครับ สิ่งที่พี่จะบอกคือว่าทุกวันนี้พี่ยังทำอยู่เลยนะ ดูจน ภรรยาพี่เนี่ยบอกเลยโอ้ยพ่อดูเลยนักหนาเนี่ยมันเป็นการบ้าน เพราะฉะนั้นมันต้องดู วันใดที่เราไม่ทำการบ้าน นะครับ ไม่ดู หรือหยุดดู เราจะอยู่นิ่งทันที มันจะมีอะไร ในหลายๆรอบที่เราดูเนี่ยมันจะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่เป็นการดูอย่างที่พี่บอกอะไม่ใช่ดูเพื่อความบันเทิง ดูว่าเฮ้ย พอเราคลิกนิดนึงเฮ้ยประโยคนี้มันยังไงวะย้อนกลับมาดูนิดนึง สมัยก่อนนะพี่จูนดูตั้งแต่เป็นม้วน V อ่ะ VHS อ่ะลำบากขนาดไหนเดี๋ยวนี้น้องๆง่ายมากเลยอ่ะดูผ่านมือถือลูดไปลูดมาง่ายชิบหายแล้วก็พุ่งตรงอ่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันซะเวลาว่างก็ดูกันดีกว่าไปนั่งทำอะไรแล้วเธอนะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะว่าเอามันนิ่งๆใช้สมาธิแบบนี้ดีกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยสำหรับน้องๆที่อยากเป็นนะแต่ว่าน้องๆที่ก็ไม่อยากเป็นก็ไม่ต้องทำ นะครับไม่จำเป็นก็เสพไป ใครทำมากกว่ากันคนนั้นชนะพี่บอกเลย และ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ย ในบางอารมณ์เนี่ยเราไม่รู้เราคิดไม่ออกเลยว่าเราจะให้มันยังไงเราจะให้เสียงมันยังไงเราจะไปแบบไหน พี่ๆเหล่านี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด นะครับในยุคนั้นเลย โอ้โหช่วงนั้นเนี่ยพี่ต้องบอกว่าหนังจีนเนี่ยโอ้โหกำลังเบ่งบานถึงขีดสุดเลยไม่ว่าจะเป็น อย่างที่รู้กันดีหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงฆ่าใครอย่าแต่โหดเลวดีอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหนังฝรั่งก็ทางด้านDie Hard หรือว่าอะไรพวกนี้ เยอะแยะไปหมด นะครับหนังระดับบล็อกบัสเตอร์ของฮอลลีวูดเนี่ย พี่ๆที่ อยู่นะตอนนี้ยังเฉิดฉายอยู่เนี่ยเขาก็เกิดมาจากตรงนั้นแหละ เขาเริ่มพากย์เขาเริ่มสร้างชื่อจากตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จงไปดูซะดูเยอะๆมีโอกาสดูนะครับแล้วก็ ดูแล้วก็วิเคราะห์ดูแล้วก็ จำ แบบไหนที่มันดีกับเราเอามาปรับใช้ให้เป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ได้ให้ไปเลียนเสียงเขานะ เอาแค่ลีลาและลักษณะการให้พอ อันนี้คือเป็นการดูอย่างที่หนึ่ง ดูอย่างที่สองดูอะไรครับ ดูตัวเอง ดูงานตัวเอง ดูนะให้นั่งดูให้ตั้งใจดูไม่ใช่นั่งดูแล้วแบบหัวเราะคิกคักคิกคักโอ้ยพากย์ดีจังเลยตัวเราพากย์ดีจังเลยถุยเลยนะไม่ได้นะเพราะอะไรครับ พี่จูนจะให้ดูเพื่อที่จะหาจุดบอดของตัวเองจุดบกพร่องอันไหนบกพร่อง จำไว้แล้วแก้ไขมันซะ มันต้องมี พี่ทุกวันนี้ยังมีเลย เวลามาดูงานโอ้โหทำไมเราไม่แก้ตรงนี้วะ คือบางทีมันปล่อยออกไปแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ยังมีโอกาสที่จะแก้ได้นี่แก้ซะ นะครับไม่ต้องอายใครไม่ต้องมันไม่เสียศักดิ์ศรีหรอกเวลาเราพากไปแล้วมันไม่ดีก็แก้ซะแต่ถ้าเกิดปล่อยออกไปแบบ ลุ่มๆดอนๆครึ่งๆกลางๆแบบ แล้วจะมาเสียใจในภายภาคหน้า มาเสียใจทีหลังเนี่ยมันไม่ทันมันไม่คุ้มนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ้พวก ที่เราพากไปทั้งหมดเนี่ยมันโอ้โหอยู่จนลูกหลานเราโตเลยนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนโอเคเป็นม้วนอะไรเงี้ยก็ยังเก็บในรูปแบบดิจิตอลไม่ได้มันก็อาจจะ ผุพังชำรุดเสียหายหายไปก็ถือเป็นโชคดีของพี่ <laughs> ในบางเรื่องนะ แต่ว่าคือเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าทำให้ดีได้ทำซะ และการดูสองอย่างนี้แหละครับที่จะช่วยน้องๆหลานๆให้เป็นนักพากย์ที่ดีได้ ใส่ใจตัวเอง นะครับ ด้วยการดูเยอะๆยิ่งดูมากเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบเท่านั้นเชื่อพี่ และจะเป็นนักพากย์ที่ดีได้ในอนาคตแน่นอน แต่จะช้าเร็ว อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะ ก็อยากให้เป็นนักพากย์ที่ดีกันทุกคนนะครับก็มีความคิดที่ดีจะได้เอาไปแนะนำรุ่นน้องๆ ต่อไปได้ สืบสานกันต่อไปในทางที่ดีไม่ใช่โอ้โหเอาอะไรก็ไม่รู้ไปยัดใส่หัวเด็กแม่ไม่ไหวเลยอ่ะบางทีพี่ก็เห็นนะ บอกตรงๆว่าการกระทำในบางจุด เห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ จริงนะ หมั่นไส้แต่ว่าก็ มันเด็กๆอ่ะจะปล่อยมันเถอะอย่าไปอะไรมันเลยไม่อยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเขา วันหนึ่งเขาก็จะรู้เองว่าไอ้การกระทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเขาเองเลยในระยะยาว เขาจะไม่มีศักดิ์ศรีเขาจะไม่สง่างามเลยในวงการถ้าน้องๆหลานๆอยากเป็นแบบนั้น ก็เชิญ นะจ๊ะ ไม่ต้องทำการบ้าน ยกเลยยกตัวเองขึ้นมาเลยแบบโอ้ยไม่ต้องทำเลยพี่จูนพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรเลยเก่งเองเว้ย ถ้าเทพได้ก็เทพไป ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะจ๊ะแต่ว่าบอกได้เลย ก็ อย่างที่พูดนะเมื่อคลิปที่แล้วคิดอย่างคนกระจอกก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็ปล่อยเขากระจอกไปเวรกรรมเขาก็จะทำตามนั่นแหละว่ากันไปชดใช้กันไปนะฝากเอาไว้2ดู ดูงานของ รุ่นพี่รุ่นอาจารย์รุ่นปรมาจารย์นะ ยุคไร 80 ถึง 2000 ไปหาดูซะ ดูอย่างตั้งใจ อันไหนแบบเฮ้ยสงสัยปั๊บ search กลับมา search กลับมา search กลับมาเฮ้ยอันนี้ดีเฮ้ยอันนี้จำดู บางครั้งเนี่ยแล้วพี่จะบอกให้ว่าเมื่อดูงานของพี่ๆเหล่านี้เนี่ยบางครั้งแม่งจะเผลอพูดตามออกมาเองเลย แล้วมาดูกันว่ามันจริงไม่จริง บางครั้งแม่งนอนหลับ ยังละเมอพากย์อ่ะเคยจริงๆนะ นี่เรื่องจริงนะไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โม้ด้วยนะ คือมันต้องเอาเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเราให้ได้ พอเรามันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเสร็จปุ๊บ มันจะออกมาทางจิตสำนึกของเรา การแสดงออก มันจะออกมาในทางที่โอเคเราตั้งใจขนาดไหน มันจะพัฒนา skill เราได้อย่างรวดเร็ว และเป็นทางลัดที่พี่อยากจะบอกและแนะนำน้องๆทุกท่านเลยนะจ๊ะ จงทำ เชื่อพี่เดินตามพี่หมาไม่กัด นะถ้าใครมากัดหมาตัวไหนกัดบอกพี่เดี๋ยวพี่จะไปเล่นมันให้ นะจ๊ะ ด้วยความรัก นะ โอเค ฝากไว้และอย่าลืมไปทำการบ้านกันนะเด็กๆฝากอีกนิดหนึ่งสำหรับน้องๆที่คอมเมนต์นะจ๊ะไม่ต้องรีบพิมพ์นะไม่ต้องรีบพิมพ์บางทีพิมพ์อะไรมาพี่อ่านไม่รู้เรื่องเลยอะติดกันเป็นพืชพืชไปหมดไม่ต้องรีบพิมพ์ไม่มีใครเร่งให้พิมพ์ ค่อยๆพิมพ์แบ่งวรรคแบ่งตอนให้ถูกพิมพ์ให้ถูกต้องนะจ๊ะเราเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะแล้วมันถึงจะตอบได้ สำหรับคำถามอะไรที่มันมีมา ในคลิปนี้น่าจะได้คำตอบไปบ้างไม่มากก็น้อยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปรักทุกคนนะบอกเลย อยากให้เป็นนักพากย์ที่ดี โอเคขอให้โชคดี